ก็วันที่12ถึง13กุมภาพันธ์นะครับพุทธศักราช2 5 6 4มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเราก็ได้จัดกิจกรรมเทคโนโลยีชีวิตนะครับก็เป็นกิจกรรมโอเพ่นเฮาส์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือซึ่งเราจัดประจําทุกปีเปนเื่องจากปีนี้นะครับเป็นปีพิเศษนะครับด้วยสถานการณ์โควิด -19 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเราจึงจัดกิจกรรมนะครับเปลี่ยนรูปแบบนะครับเป็นแบบลักษณะแบบออนไลน์ ที่จะให้ประชาชนนักศึกษานักเรียนต่างๆที่จะสามารถเข้าร่วมโดยผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเทคนิคประจอมค่ายาคระนครเหนือในงานเทคโนนิีทัศน์ไลฟ์นะครับอรือโอเปนเฮาส์นี่เราก็จะนําหลักสูตรการเรียนการสอนทั้งหมดของมหาวิทยาลัยเทคนิคประจอมค่ายาคระนครเหนือตั้งแต่โรงเรียนเชิงวิทรมศาสตร์จนถึงหลักสูตรปริญญาเอกนะครับทั้ง3วิยาเขีหลักสูตรที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยเทคนิคประจอมค่ายาพระนครเหนือมีนวัตกรรมเป็นที่เป็นหนึ่งเดียว ก็คือในเรื่องของดาวเทียมนะครับเรามีหลักสูตรการเรียนการสอนตัวอย่างเช่นของคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนะครับกับการที่จะให้หนักศึกษาเนี่ยได้เป็นนักวิศวกรรมศาสตร์ในเรื่องของหุ่นยนต์ในเรื่องของการสร้างดาวเทียมที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์เองนะครับแล้วหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับทางด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์ในเรื่องของวัสดุศาสตร์ที่มาใช้กับงานในส่วนของดาวเทียมนะครับก็จะเชิญชวนนะครับให้ นักเรียนนะครับผู้ปกครองนะครับที่สนใจนะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมผ่านระบบออนไลน์ในหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับในวันที่12 13และมกุมภาพันธ์พุทธศักราชส5 6 4่ส่วนคาดหวังว่าว่าปีหน้าก็คงจะกลับมาสถานการณ์เหมือนเดิมนะครับก็คงจะเป็นรูปแบบผสมผสานนะครับ